ค่ะสวัสดีโอปอค่ะ
วันวันวันนี้มาทำอะไรกันครับผม
มาตาม เลขอะไรนะที่ว่า ดึงขาดึงขานั่นน่ะ
ผีผีผีไม่ให้ดึงขานะ ผีอุ้ม
หืม
อุ้มอบต
ผี
อ๋ออุ้ม
เขาไปเอาเลข
อุ้ม
เลยเหรอ
ดึงแอวลง
บ่
ดึงดึงดึงเอวลงลงจากโพนเลยครับ
โลด
อ๋อ
ผีหลอกอ่ะ
อืม อันนี้คือ
ผีอยู่ในโพ้นบ่
ใช่เป็นเป็นผีผีดอนปู่ตา
โพ้นตายแหก
ไม่รู้นะแม่
อืมประมาณนั้นล่ะ
น่าจะใช่
ผีตาแหก
อืม
เพราะว่า เขาไปทำพิธีของงวดเมื่อกี้ได้เก้าหกหก
ค่ะ อืมงวดที่แล้วได้เก้าหกหก
ชัยภูมิครับผม วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยแกนัดให้ผมไปนะครับใครว่างก็ไปด้วยกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะเขาบอกว่าห้ามวิ่งนะ แต่ผมจะอดใจวิ่งได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> หรือว่าขอรออยู่ที่รถก็ไม่รู้นะครับ อืม งวดที่แล้วให้มาเก้าหกหกมันออกหกเก้าหกเนาะ ครับสำหรับ อ่าเลขผมผมผมทำไปคือผีดอนปู่ตา นะครับอ่ากระแสตอบรับอุ้ยดีมากครับผม เพราะว่าคนรอกันเยอะนะครับ คือเขาถูกกันมาเนี่ยหลายงวดแล้วนะครับผมสี่งวดห้างวดแล้วที่ที่ที่ได้โทรสัมภาษณ์คุยอะไรกันมาเนี่ยครับแต่ผมไม่กล้าไปสักทีกลัว
ค่ะ อื
เออเกียรติศัพท์โอ้สุดยอด
ม เป็นยังไง
ดึง ดึงดึงคนที่ไปเนี่ยครับผมคือคือเขาไม่เชื่อเนาะ
ค่ะ
คือเขาไม่เชื่อเขา นั่งนั่งอยู่ตรงโพนเนี่ยก็เอามือเอื้อมออกมาจากโพนอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อ่ามาจับคนอย่างเงี้ยเออเขาก็เลย กลัวก็เลยเล่าขานกันมา
น่ากลัวจริงๆอะเนาะ
แต่ว่าเขาจะไปกันอยู่แค่ ในครอบครัวของเขานะคือคือเขาจะไม่บอกใคร จะไปอยู่สี่ห้าคนเขานี่แหละแล้วเขาประมาณว่า อักเอาอะไรประมาณนี้
อืมเลขอักเอา
ครับ ใช่แล้วทีนี้ คนที่ติดต่อมาเนี่ยคือเขา คือว่าเขาถูกชะตากับเราอะไรประมาณนี้แหละครับเขาก็เลยบอกว่า ให้ไป ไปเอาไปนั่งเอาเอง แต่ว่าผมไม่มีวิชาอะไรเนาะ
ค่ะ
อืมก็เลยบอกว่าให้คนที่เขาเคยได้แหละครับ นั่งเอาเดี๋ยวผมไปขอถ่ายได้ไหม
ขอสัมภาษณ์ทีหลัง
ใช่เขาก็เลยบอกว่าได้มาเลย จะได้พิสูจน์กันไงว่า
อืม
ผีเนี่ยเอื้อมมือออกมาจริงไหมนะครับ เพราะว่า
ปอที่สีแดง
ก็เกิดมาไม่เคยเจอเลยนะ
เขายังว่าห้ามแล่น
อืม
ฟังแล้วก็น่ากลัวนะแต่ก็อยากสัมผัสดู
เขาบอกห้ามวิ่ง
อยากไปดูไหมครับ
เขาบอกห้ามวิ่งเด้อ
ไม่ไม่กล้าดีกว่า
<laughs> เออ
ไม่เอาดีกว่าให้
เพราะว่า
แล่นออก
โอปอไปลองดู
เขาเขาบอกว่าถ้าเกิดวิ่ง
อืม
เดี๋ยวหัวหัวโกนอะไรเนี่ยนะครับ
อ๋อ ถ้าวิ่งเนี่ย วิ่งหัวโกน
ใช่ เขาคือเขาจะตามอะไรประมาณนี้
แต่ถ้าเขาตามเนี่ยเขาจะดึงขาอะไรประมาณนี้เหรอคะ
เขาจะดึงขาอะไรประมาณนี้นะครับผมที่เขาเจอกันเนาะ
อ๋อ
อืม
โอปอลองไปสัมผัสดูก่อนเนาะ
โอ้ย
ไปนำหาอาจารย์ว่าท่านพ่ออยู่
<laughs> จะรอฟังว่าจะ
เออ เออ
ไปบ่พออยู่เฮียน
ยังไง
จะรอฟังใช่ไหมเจ๊
เห็นจริงไหมอะไรประมาณเนี้
ย่านกล้องแล้วบ่
โอ้ยเราจะวิ่งทันไหมเนาะ
ย เนาะ
เออ
ไปสองเที่ยเราบ่เห็นอยู่เฮียนแหมเพิ่นว่า
ต้อง ต้อง ต้องพากันไปหลายๆคน
ใช่ไหมจะได้ไม่
นะครับเออจะได้เป็น
ย่านกล้องนี้
กลัว
เพื่อนกัน
จากแล้วบ่
เขาทำพิธีตอนกลางคืนนะครับ
ค่ะ อื
อืม
ม
ว่าแต่ก็แต่แต่ก็น่าสนใจอยู่นะ
อืม
เออน่าน่าสนใจอยู่เพราะว่า งวดงวดเมื่อกี้เนี่ยเขาเขาโทรมาบอกผมเลยนะ
ได้ไหม ว่า
ให้อัดหนักๆเลยเก้าหกหก เขาคือคือเขาได้เลขอยู่แล้วล่ะเก้าหกหกอ่ะทำพิธีเอาเขาได้ใช่ไหมพอกลางคืนน่ะ ปู่ดอนปู่ตาเนี่ยเข้ามาในฝันในฝันของคนที่ไปทำเนี่ย
ค่ะ อืม
บอกว่าเขาไปเหยียบกองสลากไว้แล้ว ให้
อืม
เอาอักเอาเต็มที่เลยเก้าหกหก
อ่ะอืม
อืม ปรากฏว่ามันออกหกเก้าหก เขาถูกจนได้สร้างบ้านนะเจ้าเจ้าเดียวนะฮะ ถูกจนได้สร้างบ้านหลังละล้านอ่ะสองหลัง
อืม
รถอีก
ซื้อรถอีก
ซื้อรถอีกจนจนเขาเอาจนพอแล้วล่ะครับ
แสดงว่าได้มาหลายปีแล้วเนาะ
เขาเขาอักเอาไหมเจ๊
โอ้ไม่บอกใครเลย
ไม่บอกใครเลย
แสดงว่า
เขาเอาแบบลับๆเฉพาะในครอบครัวของเขา
แสดงว่าเขาถูกชะตากับโอปอนั่นนี่เลยโทรมาหา
ใช่ ใช่ ก็เลยลองลองทำคลิปดูรอบแรกก็เข้าสองตัวรอบที่สองเข้าสองตัวรอบที่สามเข้าสามตัวครับ เพราะผมทำคลิปอยู่ก็เลยกล้ากล้าการันตีได้ว่าเออมันเข้าจริง
อืม อืมอืม
อย่างเงี้ยครับ
คือเราก็ติดตามมาสามงวดแล้วใช่ไหม
ใช่ติดตามมาสามงวดแล้วครับ
แล้วงวดนี้เป็นยังไงบ้าง
งวดนี้เขาให้ไปไปวันที่ยี่สิบเก้า
อืม
ไปไปดูว่าจริงไหม
ไปนี่ไปยังไง จะให้เข้าไปในพิธีไหมโอปอดัน
ฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะให้เราเข้าไปในพิธีไหมก็
เนาะ เราเราพร้อมแล้วใช่ไหม
เราเราก็พร้อมที่จะไป
อืม
<laughs> ตอนแรกเขาจะให้ไปวันนี้แหละครับแต่ว่าคนคนทำพิธีเนี่ยเขายังไม่ว่าง
ค่ะ
ครับแม่อ่าพ่อพ่อจำเขายังไม่ว่างเขาจะจะทำพิธีวันที่ยี่สิบเก้า
อื ม
นะครับ เพราะว่าเขาเขาบอกว่าเขาจะขอเก้างวดนะครับ
ตอนนี้ได้กี่งวดแล้วติดต่อกันนะคะ
คือเขาเริ่มใหม่นะเขาเริ่มที่ที่ที่แห่งเนี้ยคือ
เหลืออีกแปดงวด
ฮะ
เขาเริ่มนับหนึ่งงวดที่เมื่อกี้
นับนับหนึ่งงวดงวดที่แล้ว
อืม
งวดที่เก้า
เหลืออีกแปด
อืม
หกหกนั่นแหละครับ
งวดน่าเสียดายว่ามาบ่ได้ซื้อ
เหลืออีกแปดงวด
ไอ้เก้า
นำเพิ่น
หกเก้าหกใช่ไหม
ใช่มันมันออกเก้าหกเอ้ย
ซื้อเลขเจ้าของเบิดละ
ของแกได้เก้าหกหกไง
ลืมเลยบ่
มันออกหกเก้าหกใช่ไหม
โอ้ก็เข้าสามตัวเนาะ
ใช่เข้าสามตัวโต๊ะสามประตูก็
เพราะว่าเราฝันคันเราฝันอีหลีก็เป็นตา
รับทรัพย์กัน
โอ
ถูกคนคนละหลายแสนครับ
้
เราฝันว่า
ผม
ค่ะ
แต่ว่าคนที่ทำน่ะเขาบอกเขาได้สามสิบบาท
ไปบอกผู้งวด
อ
อ่าแต่ว่าคนที่ไปด้วยอ่ะพวกทีมงานของเขาอ่ะเขาคนคนละแสนสองแสนเขาได้ครับผม
ืม ก็มีทุนเนาะ อืม
เขาเคยไปเขารู้แล้วเขามั่นใจ
ส่วนใหญ่คนที่ทำน่ะเขาไม่ค่อยซื้อเขาไม่เออใช่ที่เราตามตามมาหลายๆสำนักเนาะ
เขาไม่ค่อยซื้อครับ ใช่ ใช่ ใช่เขาเขากลัวแบบ
อืม
จะติด
มันหลุดถ้าคนทำซื้อน่ะ
เขาอ่าเขาล็อกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเขาเขาก็เลยไม่กล้าซื้อเขาก็เลยซื้อแค่สามสิบบาท
ถ้าคนทำเออเราไปซื้อหรือว่าไปเนี่ยมันจะเป็นการขัดดวงใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืมเขาจะให้คนดูเนี่ย
อันนี้ถือว่าเขา
ใช่
ซื้อ
แอบแอบซื้อนะนี่
เขาแอบซื้ออันอันอันนี้เขาอักเอาเลย
<laughs> อืม
อืมเพราะว่าเขาเขาก็อยากอยากได้นะก็เลย
แต่ถ้าซื้อเยอะก็กลัวเลขไม่เข้า
ซื้อ ใช่ครับก็ได้ได้สามสิบบาทเขาว่าอย่างนี้นะ
ฮะ ค่ะ
อืมสามสิบบาทก็เยอะนะสามตัวน่ะ
ครับอืม ใช่
ไม่ใช่ไหม
สามสิบบาทนี่คือ วนไปวนมาวนไปวนมานะ
มันได้สามประตูไงเก้าหกหกสาม
อืม
พิมพ์รอเลยใช่ไหมฮะเฮ้ยแต่ว่าผมผมผมมีของผมชอบอยู่นะ
ประตู โอ้โห
เออเอา
เออ
ไม่ไม่เอา
พี่
โอ้โห
นี่โชว์ก่อน
ใจเย็นๆอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวอันนี้พิมพ์รอไว้ก่อนเนาะ
อันนี้โชว์ก่อน อันนี้ผีล่าขา
โอ้โห
อันนี้นะ
ของโอปอ
ชัดเจนมาก
นี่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 
ผีดึงขา
อันนี้ผีดึง
ที่ชัยภูมิพิมพ์รอนะครับ
<laughs>
เออ
ที่โอ้ย แอดมินสุดยอดมากเลยแอดมินนี่
พิมพ์ร้อย
เราต้องละเอียดใช่ไหม
ผีพิมพ์ขาเดี๋ยวนะ
นี่
พี่น้อง
โอ้ต้องขอบคุณ
ดูดีๆนะคะ
นะครับ
ผีดึงขา
ผีดึงขา
ที่เสียโอปอเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้
พิมพ์รอวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าครับผม
รอวันที่ยี่สิบเก้าแต่ที่แน่ๆนะคะ โอปอลงนี่เข้ามาแล้วสามงวดใช่ไหม
สามงวดสามงวดครับ
นะคะ แต่ว่าล่าสุดนี้เขาจะเริ่มนับใหม่จากงวด นี้ใช่ไหมงวดที่หนึ่งเหรอ
งวดที่งวดที่หนึ่งคืองวดเมื่อกี้ครับ
อ๋องวดเมื่อกี้งวดที่หนึ่งเขานับใหม่งวดต่อไปจะเป็นงวดที่สองเนาะ
ใช่อันนี้ ครับผมเขาขอเก้างวดนะครับ
อืม
อ่ะอย่าลืมพิมพ์รอเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ ก็เข้ามาแล้ว
อันนี้พิมพ์รอยผีดึงขา
พิมพ์รอ นะคะผี
แต่
ผีดึง
ดึงขา
ว่า
ขา
ของพี่โอปอนี่มีเลขมาฝากอยู่ไม่ใช่เลขีผีดึงขา
ม มีครับผมมีมี
เลขชอบส่วนตัว
มีชอบส่วนตัว
อ่ะ
อืม
ตัวใดล่ะเอ้า
เอา
คำนวณไปแล้วเราบอก
โอ้ยเกะกะเนาะอันนี้เนี่ยก็จะมา
นะ ก็
เออ
ทำไมไม่รู้เนี่ย
บ้าอยู่จะไปแบก
ให้ผมแบกอยู่
กลัวผี
ชีวิตขาดขาดขากล้องไม่ได้
โอ้ย
ก็
ใช่ไหม
ครับ
ก็ถามอยู่ว่าจะแบก
ชีวิตขาดขาไม่ได้ขากล้อง
แก้เขิน
แก้เขิน
เขียนแล้วพี่น้อง
อืม
เอาเอาโอ้
อันนี้เป็นตัวเลขของโอปอเด้อ
ย โอ้โหเขียนให้กับมือสดๆร้อนๆเลยนะคะ
อันนี้ชอบส่วนตัวครับชอบชอบ ชอบส่วนตัว
โอ้ชอบกัน
ทำไมถึงชอบส่วนตัว
ทำไมคะ
เพราะว่าเราเราเราคุยกับท่านเป็นประจำ
อืม
มันมันคล้ายๆว่า
สื่อสัมผัสเหรอ
ไม่ไม่คุยกับคนที่ทำเนี่ย
อืม
เขายังไม่บอกใคร
อ๋อ
อ่ะอันนี้เปิดเผยก่อน
จุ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 
นะ
อย่าเสียงดัง
อย่าเสียงดัง
ถ้ารู้แล้วให้เงียบที่สุด
ให้รู้แล้วเงียบไว้นะครับ
เงียบไปเหรอ
เงียบไว้นะ
อย่าเสียงดัง
คือผมยังไม่ได้บอกใครขนาดเมียยังไม่รู้
โอ้แล้ว
โอ
เมียก็จะ
้
ไม่รู้
รู้ตอนนี้แหละ
อ่าเขาบอกว่าอุปอ เงียบไว้นะจูๆไว้ตรงนี้แหละที่ไอ้ที่เขาได้รถได้บ้านกัน
โอ
คือ้เขาเขาทำพิธีตั้งแต่วันโกนแล้วประมาณนี้
ค่ะ
นะครับ คือเขาให้มาก็เลยก็อ่ะเป็นเลขชอบผมแล้วกันอะไรประมาณนี้
เป็นเลขชอบเป็นเลขชอบ
อ่า
มีคนไหมาแล้วติ
อืมอย่าดัง
อย่าปาก
เล็กชอบเล็กชอบ
เอาอย่าปาก
เงียบปากอืม
วันที่หน่อยวันที่หน่อย
อย่างวันที่หรือวันที่
เอาวันที่ให้ด้วยเดี๋ยว เอฟ ซี ลงวัน
เล็กชอบโอปอนะคะ
ครับผมเลขชอบผมนะครับเลขชอบเลขชอบนะครับ
เลข
เจ็ดเก้าเจ็ดหก
อันนี้เดี๋ยว
กลับหัวให้
ให้
ไว้
วงกลมให้
ให้มาตัวเดียว
อ๋
นะครับ
ให้มาแค่ตัวเดียวเท่านั้นคือ
อ
โอ้ย
เจ็ดเก้า
เลขชอบเลขชอบตัวเดียวเฮ้ยหลุดปากอีกแล้ว
เลขชอบโอปอแต่ว่าเจ็ดหกกันไว้หน่อยนึง
เลขชอบครับเลขชอบผมนะครับ ครับผม
เนาะ
อืม
เจ็ดเก้าเจ็ดหกนะ
เจ็ดเก้า
เลข
ครับเลข
เจ็ดหก
ชอบโอปอเจ็ด
ชอบโอปอนะ
เลขชอบ
เก้าเจ็ด
ครับผม
ครับผม
หกนะคะให้มาตัวเดียวคือเจ็ดเก้านะคะแต่ว่ากันไว้คือเจ็ดหกนะคะ
มาแบบลับๆเหมือนกันนะครับ
เอฟ ซี
ครับโอ้ยชอบมากมากเลยอันนี้เนี่ย
ครับ หันหันไปฝั่งนั้นหน่อย
เอาเอาพี่เอา
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ